เนื่องจากวันอาสาฬหบูชา เรามาที่สำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอยแล้วจะได้กลับไป อย่างน้อยเขาถามว่าวันอาสาฬหบูชานั้นมีความสำคัญอย่างไร ให้นับเลยนะหนึ่ง เป็นวันที่ ประกาศ เผยแพร่ธรรม คือได้ประกาศเผยแพร่ธรรม คำสั่งสอน สอง เป็นวันปฐมเทศนา สาม เป็นวันที่เกิดพระอริยสงฆ์องค์แรกของโลก สี่ เป็นวันที่ครบสามรัตนะคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ สามอย่าง คือได้เผยแพร่ธรรมได้ประกาศศาสนาคือได้แสดงธรรมได้เผยแพร่ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเมื่อพุทธเจ้าของเรา ได้เทศนา ทำให้มีอัญญาโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรมในเป็นการเผยแผ่ เป็นยืนยันแล้วว่าธรรมของพระพุทธเจ้านี้สามารถคนที่จะรู้ทั่วถึงธรรมได้ คือท่านอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดายังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ดังนั้นว่าเราท่านทั้งหลายเหมือนพวกเราเกิดแล้วดับไปเทียนก็ดับไปคนก็ดับไปเกิดขึ้นอะไรที่เกิดขึ้นในโลกดับไป นี่ว่า เห็นอย่างนี้ ได้เป็นผู้ที่รู้ถึงธรรม นะได้เป็นพระอริยสาวกองค์แรก ข้อต่อมาคือเป็นปฐมเทศนาไม่เคยเทศที่ไหนมาก่อน เทศกันแรก ให้แค่5คนนะฟังนะ อัญญาคนทยะวัปปะพัทยมหานามอัตถชีนะคนธัญญะวัปปะพัทยมหา อัตถชีนะ5คน ไม่ได้ โกนธัญญะวัปปะพัทยมหานามะ อะไร5จำได้ไหม เอาให้หมดนะเดี๋ยวไม่ลืมเลยการโกนธัญญะ วัปปะพัทยมหานามะอัตถชิ5นี่คือ5คนฟัง ฟังแล้วมีคนเดียวเท่านั้น ที่ได้มีดวงตาเห็นธรรมคือท่านอัญญาโกณฑัญญะมองโอ้คนเกิดมาแล้ว ในโลกนี้เกิดมาไม่มีอะไรดับทั้งนั้นพวกเราที่นั่งดับหลวงพ่อก็ดับก่อนแล้วมัน เกิดขึ้นดับ หลวงพ่อทำที่เก็บไว้เลยนะ ตายพญานาค ทำที่ดับแล้วบ่อยๆตรงนั้นเลย <laughs> รู้ว่าดับนะดังนั้นนะเกิดดับเห็นอย่างนี้ นี่มีดวงตาเห็นธรรมและขอบวชเป็นสงฆ์องค์แรกของโลกเนี่ยอย่างที่สอง ก็คือปฐมเทศนาก็อย่างที่สามก็คือได้พระอริยสาวกองค์แรก นะอย่างที่ ที่สี่ใช่ไหม1 2 3 4ก็คือแต่ก่อนมีแต่พระพุทธพระธรรม พระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะครบองค์สาม นะได้ครบนี่แหละคือเอาย่นย่อพอเข้าใจอย่างน้อยๆจำสี่ข้อให้ได้ สี่ข้อว่าวันอาสาฬหบูชานี้มีความสำคัญสี่อย่าง อย่างนั้นให้เราที่เข้าใจอย่างนี้แล้วไม่เสียเวลาบางทีไปเวียนเทียนมานะมีความสำคัญอย่างไรก็ตอบก็ได้อย่างนี้ไม่โง่แล้วนะฉลาด แต่นั้นว่าเราเอาย่นย่อพอเข้าใจเวลากลับบ้านจะได้ตอบคำถามได้นะ ดังนั้นญาติโยมที่มา นอกจากวันอาสาฬหบูชาต่อไปวันอะไร อาสาฬ นี่อาสาฬต่อไปวันอะไร เข้าพรรษาก็ไม่ได้เวียนเทียนเวียนเทียนวันอะไร ออกพรรษานู่น วันมาฆาที่เดือน6วันดีมาฆาเดือนเดือน3วิสาขะวันเดือน3รู้อีกนานนะ ตอนเดือน3โบสถ์เสร็จแล้วนะวันนั้นเทหมดแล้วมาเยอะๆบอกมาเป็นร้อยก็นางได้เดี๋ยวจะพาเทนู่นนะ พญานาคเสร็จมี7 เศียรมีน้ำพุออกมาอีก ใครร้อนก็วิ่งเข้าไปอาบน้ำพญานาคพ่นให้ เสียค่าอาบน้ำนะ <laughs> เอาเข้าใจนะต่อไป เราก็จะรับพรเป็นภาษาบาลีนะปนมมือขึ้น <coughs> ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิทตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีติ
กาย
ยุโกภวะอภิวาทนาเส
ลิ
สนิจังอุทาปจายโนจัต
ตาโลธรร
มาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภระโทที
โล
วันนโทปฏิภาณโทสุขัต
ตตาตา
เมธาวีสุขังโสอธิคาจติ
อายุ
ทัตวาภรังวันนางสุขันจะปฏิภา
นาโท
ทีขายุยัสสวะโหติยาตยาทุปปัส
จติติ
ภวตุสัพพมังคารังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคารังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมา
นุภาเวนัสทธาโสทิภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคารังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆานุ
ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เอากราบพระพร้อมกันเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไปก็เป็นวันเพ็ญเดือนสามจะได้มาสวดมนต์ที่นี่เลยนะทำวัดตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็เวียนเทียนต่อเลย